เดี๋ยวกูไปกับมึง
โผล่ไป
วิ่งกันนะวิ่งโผล่
ไม่มี
ก็บีว่ะ
ไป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 ดูเอ
ไงบีบีจริงอะ เฮ้ย เอาเรื่องเลยนะ
สวยตัวว่าสวย
สวย
One enemy remaining.
มีปะ
ไม่มีไม่มี
ไปไหนวะบ้านเราทางเอแน่
ว่าในไซต์ว่ะเฮ้ยไม่ใช่ละวินโดว์
อยู่ไหนวะ
รถติดรถติด เอละ
ได้ปืนสวยมาละ อยู่ที่เดิม
เฮ้ย โอ้อย่าตายสวย
ตายตายควยกับยิงไม่โดนสัตว์มันพุ่งเข้ามาเดินเข้ามาไอ้สัตว์
I got your backs. Just,
เลน่าดิฟเลน่าดิ
you know,
ฟ
from the front.
อย่าเฮ้ย เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าชาติอะไรกัน
เอแบบ
Blocking sight.
ไปมาทั้งทั้งหมาทั้งควยนะ ต้องเล่นกูกระตุกเลย ทำอะไรวะ อยู่ในซ้าย
One enemy remaining. Flawless.
อะไรเนี่ยง่ายเกิน น่าจะ A shower เยอะ
เอ เอ
นั่นไงเรา ร้อยยี่สิบอ่ะ ชัดมากเลย
สวย
ไม่ถูกอ่ะ
I've got your trail.
มาเจอ
No charges left.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย ตกใจเลยเหี้ย
One enemy remaining.
สวยโต้
เจ็บปะ
โกเอโกเอ
โอ้ยอยู่นะ
ไม่ shower นะ shower ไม่มี เข้าไปเข้าไป B แต่ไฟไม่ drop ด้วยนะ
ไม่ใช่เฮ้ยเอ
เอ้ ย
ว่ามันว้าไปไหนวะ โอ้โหเกย
โอ้ มันมาไม่หน้าห้องน้
<laughs>
I expected better of them.
ไม่มีน่าจะเบียร์แหละโอ้กดผิด ไม่เป็นไรใช้ใช้มั่งไง
จบเดี๋ยวเพื่อนบอกตัวว่า
บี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 
Oh, you should run.
น้องตื่นหลัง
Joke's over! You're dead!
Give me those back.
เฮียโดนได้ไงวะ เข้ามาแล้วในนี้นะ
Spike planted.
โอ้โหเนียนอยู่ขวา <laughs> ในซ้ายสองตัวเลย
อยู่ในนั้นอะ
One enemy remaining.
อ้าวทีทีใส่ใส่เพื่อนแล้ว
อยู่กับเพื่อนเหรอ
เออ
Reloading.
ออกมาแล้วนะ
Last player standing.
Don't insult me.
เลน่าก็ยังได้อยู่ว่ะ
Did you really expect that to
เอ้าคุณหายมันเรือเปล่าเรียบร้อยเจ็บเปล่า
บีเหมือนเดิมละไอติมบี
ยิงเข้าได้
กูสไนด์ได้นะ
ยิงไม่ไป
เพื่อนเตะ
Take flight.
ใครจะกล้าเข้าไปวะเอาเข้ามาแล้ว
I am the hunter!
เข้ามาแล้วเพื่อนเออ
Player standing.
เหี้ยมันบุกเข้ามายิงตัวว่าทีทีสามสี่ตัวอะไรเงี้ย
โอ้โห
เออ
มันจะเป็นเหมือนโนเทสนะหน่อย ดูด
เออแอนทอมมันเปิดเตะลูดมัน
Thanks.
เอแบบ
Headshot.
มองไม่เจอเลย
โอ้โหยิงไม่โดน ไม่โดนได้ยังไร ไม่โดนได้ยังไร
Found them.
ฉันงงไปหมดแล้ว
อุ้ย
ฉันงงไปหมดแล้ว
We are strong because we are together.
เงินน่าจะไม่ เหลือของจริง
Don't forget that.
เราก่อนเผื่อไว้เปิดอันติ
Reload.
อ่าก็บอกเจ้าแล้วกูรวยอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยกูเล่นพันหกแล้วนะ
ลูกโม่ก็น่าได้วะ
Let us hunt.
ดูจากคงเอ้ยดูจากทรงจากคงเนี่ยน่าเบียร์ละ
My ult's not ready.
น่าจะ
Revealing area.
อยู่กัน
There they are.
เอตัวบีเยอะ เฮ้ย เอก็เยอะ เฮ้ยคิวจอยตัวกันนี่ก็ห้าแล้วนะ
โอ้มันเข้ายูฮอ โอ้ยูฮอยูฮอ
โอ้เขาเอ
I've got your trail.
มาเก็บสเปกเตอร์เพื่อน
เอเอเอ
Spike planted.
ว่ามันดักกูบ้านนะ
ไม่ดักหรอกพวกนี้มันโง่ ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ระวังทางห้องน้ำอ่ะ อยู่หอแล้วล่ะ อยู่หออยู่หอน้อง
Yikes.
อยู่ไหนกว่า
หมอกแล้วก็หมอกแล้วกู้โต้
One enemy remaining.
Blocking.
อุ้ยอ๋อตกใจเพื่อนตายแล้วนี่หว่า
เฮีย
shower shower
ยิงให้กูยิงให้กู
เยเก้ลูกโม่แม่นด้วยว่ะ
เอ้ยได้คนนี้ลูกโม่ของมัน เอ้า ไม่เป็นไร
ไม่เงินหมด ตกใจหมด
มาเดี๋ยว
เกือบหมดเกือบหมด
บอกคิวจอยเฮียไม่ต้องดันเลย
เดี๋ยวกูดันเองบอกมัน
ไม่ใช่
Happy hunting, Omen.
คิดว่ารอบนี้จะ
มันเจ็ด
คิดว่ารอบนี้จะรอดนะเมื่อกี้มันวิ่งยิงกูไอ้สัส
รอดรอด
Revealing area.
ตอนมันกลับมาแล้วมันชอบเดินกลับมาฝั่งนั้น
Here.
Pathetic.
ช่วย ตาย
สวย
อยู่ยาว
ลองโต้
Cutting their vision.
กลับมามันเดินกลับมาอีกลูกได้
One enemy remaining.
เอ
สวย
อ ตัวอยู่ไหนวะ
อีกตัวหนึ่งน่าอยู่เอ แพนเอแพนเอ
Nothing เอ
Switching sides.
Everyone's take now.
นี่กูเข้าอยู่ฮอละ
Here.
กระโดดลูกตายิงหน้าแม่ง
มีสัตว์
Uh. Who?
Reloading.
มา
ไอโต้ป้อม
เฮ้ยโอ้กูเหลือยี่สามสิบมึงยิงดิ ยิงป้อมดิป้อมยังไม่แตก
Reloading.
อ๋อ เจอสูตรนี้อีกละ
One enemy remaining.
เอออยู่เอตัวท้าย นั่นแหละทางซีทีน่ะ
โอ้ยเก็บสี่เฉย
ไอ้เหี้ยกูเจอสูตรส้นตีนแรดไอ้สัตว์สูตรอะไรวะปล่อยหุ่นแล้วก็ปาระเบิดเข้ามา
แล้ววะ
I can hold an area pretty well myself.
สูตรเหี้ยนึง โคตรโคตร
Make sure to cover the angles I can't.
เหี้ย
ไม่เอา save กันดีกว่า
ถ้าชนะก็จะได้เงินเยอะ เหี้ยฟินิกซ์มันเนียนอยู่แล้วมันจะแฟด
นี่ละ
Reloading. Enemy spotted.
โดดลงไปละ เออ
Scanning ahead.
Stay down.
ใส่เคลียร์แล้ว คิวจอยก็
No charges
เออ
ตายแล้ว
left.
<laughs> อย่างลักเลย เฮ้ยโอ้โหมัน หยิบปืนกลโคตรส้นตีนเลย
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย
<laughs> เว้ย
โอ้มันปืนกลเลยเหรอไอ้เหี้ยลับเลย
เอออยู่อยู่ดีก็ปืนกลไม่ตอนแรกมันใช้มันใช้อะไรวะ พกเว้ยพกจุกอะ อยู่ดีมันใช้ปืนกลเฉยเลย
ไม่ลงไม่ save เลย
<laughs> ไอ้ สัส
This place is nice, but not nice enough to die in.
เว้ย
เอ้ยเพราะมัน
เหี้ยกำลัง ลูกโม่ไปยิงมัน
You should win and get out of here.
มันควร save ด้วยไม่ save เลยวะแม่งลุยเลยวะ
ไอ้เหี้ย โอ้มาถึงคิวจอสองมันก็วางเลย
นี้ฝั่งถึง
เออมันวางสองฝั่งเลย
Here.
กับดักอะ
สโมกกู อะ
Scanning ahead.
ตอนนี้คิวจอยอยู่ ตอนนี้คิวจอยอยู่เอว่ะ
Placing sentry.
ใช่คิวจออยู่เอใช่
ถอยไหมถอยไหมถอยไหม
Block the sight.
ตัวเฮ้ยมันจะเบียดหลังกูอะไรโดนทุกคน เลยมันนะ
go go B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  go back B go back go back
Here.
โอ้ยแม่
Reloading.
ไปดิสโมกอะมันรู้ กูมองไม่เห็นวะ
น่าเดินเร็วเลย
ในซ้าย
โอ้หลังมึง เออตอนนั้นแหละ
Thirty seconds left.
โอ
Last player standing.
้ ไอสัตว์ก็ยิงโดน
เล็บ เล็บเล็บ
How found them. Ah.
เล็บไม่ใช่หลังไอสัตว์อ่ะหลังมาวะ
One enemy remaining.
เล็บ
เฮ้ย
Got three.
ตัสวัน
คุณลอง
Oh.
ทาม
Oh.
เอ้ยโอ้
เฮ้ย
I had to focus for a second.
อย่าดูถูกแรงบอลน่ะ อย่าดูถูกแรงบอลน่ะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
All right, I take back what I said about those
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นิวเมาส์
bots.
ยัด
They're pretty good.
เย้น้องใหม่ว่ะไอ้
นี่
สัตว์
And so are you.
ไอ้หนูคนนี้นี่มันใช้ได้
ใช่
ไอ้เหี้ย
โอ้เสียดายเนี่ยอะไรวะ
ไง ไอคิวจอยดับได้
Placing alarm bot. Time for a field test.
จอยดับให้โอเมนได้เพื่อน
Reloading.
เล่นกับเซน
Reloading.
เออ ได้ละ เข้าได้ละ อยู่ไหนยาวเหรอ
ยาวลอง
โดดไปเอาให้ ไหนอะ
สกายลอง
ตาย
Revealing area.
Enemy kill.
Found them.
เข้ามาเลย อยู่ในซีทีอ่ะเหี้ย
ลูกะลูกะ
บ้านเรามาฮุก้ามาฮุก้า
ใช่ใช่
Blocking sight.
โดดลงมาแล้วตาย
อันระโบอ่ะ
โอ้โหซีทีตัวท้าย เอ้ย ยังไม่ตัวท้ายไม่หรอเลยตัว
Last player standing.
ว้าว
Finished.
One enemy remaining.
เทอร์โบลัสวัน
โอ้ sorry sorry ดูว่าตัวไอสัตว์เห็นตัวตัวสุดท้ายอยู่ซีทีกูนึกว่าตัวเดียว
เฮ้ย เออ
Cover going out. Take flight.
Blocking sight.
ตัวอยู่เอ
เอ๊ะไป
I've got your trail. Run.
โอ้ร้อยยี่สิบคิวจอยโลคิวจอยโลเฮ้ยเดี๋ยวมึงเออสวย
Scanning ahead.
เฮ้ยไม่ตาย What the fuck
แบ็คไซด์
มันยิงทะลุหมอกกูเข้าทุกเม็ด เลย
Spikes down.
อ๋อไม่ใช่
Reloading.
ฟินิกโลฟินิกโล
โดนคุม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 ไม่โดนได้ไงวะ
Reload.
heaven heaven
มันกล้าโผล่อะไรเว้ยอ่ะเฮ้ยพลิกดิ
One enemy remaining.
ไหน <laughs> โอ้อะไรกันครับ เนี่ย
Attackers win.
พี่ดึงแฟดเองนี่อย่างรอดเกิน
ไอ้เหี้ย ทีจีเลย อืม